เห็นแต่เห็นแต่ใน YouTube
ผู้งามบ่เฮีย
เห็นแต่อยู่ใน YouTube น้องหยังก่อน
ไมมิน
ไมมิน
ค่ะ
สามินดับ
ทำอันนี้ทำเกี๊ยวมาให้นะนี่ คุณแม่น้องเขา
อืมเงยอยู่บ้านย่างไปส่งปะ
เก็ดมาให้ ไม่รู้จักหรอกบ้านยางคืออะไร
ฮะ ฮะ บ้านยางหลวงไปส่งไหม ส่งข้าวไหม
เฮ้ย
ฮะ
อันนี้ก็ได้
อ๋อ
ข้าวกล่อง
น้องมิ้นมานั่งหนีแล้วอีหลาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเก้าอี้เอาเอาเสียตานั่งหน่อย
ไปอีกมานั่ง
อ๋อนางถ่ายรูปน้ำซื่อๆดอกนั่น
เอาเก้าอี้เสียนั่งอยู่หันเนี่ย
โอ
อันนั้นเอาเอาเอาเดี๋ยว
้ยถ่ายรูปกับน้องมิ้นครับได้เห็นแต่ในช่อง
สิว่าบัดสิว่าเอาเฮียไปเบิ่งไทยดูเพิ่นเนี่ย
YouTube ของ
อู้ยแบตลาเบิดแหม
ได้เห็นแต่ในช่อง YouTube ของเจ๊แฟงครับ
โอ้ยไปอยู่นั่นไกลๆน่ะไป
นี่แหละ
ไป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 
โอ้งามงามครับพี่น้อง สาวน้องบัวลำพูนี่
อู้ไง
มีแต่จังสี่แหละสาวน้องบัวลำพูนี่
นี่แรงสี่เลย
ยังไม่เต็มนะคะนี่
เออ
เออสาววันย่าง
มาอีก
เดี๋ยวอีกบ่
ไปไหนสันสาววันย่าง
อีกผู้หนึ่งงามแห้งงาม้
เดี๋ยวอีก โอ
ใหญ่พร้อม
ยังมีอีกเจ๊แฟง
เหยียบว่าปั๊บพุ่นแล้ว
เอฟซีไว้อีหยังใหญ่ว่าสั่นไล่สดหมู่บ้าน
เด็กคือวันคือวันน้อย
อะไรน้อย
คือว่าน้องเขาน้อย
คนนี้แหละน้อย
โอ้ยบ่น้อยดอกคนนี้
เออ ยังเป็นเด็กอ้อๆอยู่อะ
เอาแม่จ๋าเอาแม่
เอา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 ผมเห็นมือปืน
ยังเรียนอยู่บ่ครับ
น้องเขายังน้อยอยู่เห็นว่า โอ้ยเจ๊แฟงก็ได้
อะไรอย่าง
ขอบคุณครับที่น้องเอากับข้าวมาส่งนะครับเฮียตะว่า
ป้อมมันนี่
ถามเมียไปสิพาไปไปเปิด
ว่าจะเมียบ้านพรุ่งนี้เหรอ
ว่าจะเมียมื้อนี้เหรอครับ
เราจะเมียเมื่อนี้
สิพาไปเอาหางรถเนี่ย
โอ้ยังมาท่านได้เมียอยู่กลับเห็นหยังได้เมียก่อนยังค่อยกลับ
โอ้ใจเย็น
ฮะฮะ
ใจเย็นก่อนนะสิบท
อืม
อืมได้เมียก่อนยังค่อยเมีย
นั่นสิหาแนวผมบ่ได้มาอีกเลยนี่
ฮะ
เฮ้ย เนี่ย
เอ๊ะ
เขาเอาเขามาส่งแล้วนะ
ครับผม
อืม
เอ่อ มีพร้อมเพย์ไหมครับ
โอ้มาแล้วครับ
พร้อมเพย์ครับ มีแต่พร้อมเปย์ครับ
สาว สาวมินสาวมินครับ
ได้หมดเลยครับ
แม่นปะซื้อสาวมินปะ
แม่นครับ
อืม น้องมินครับ
สามินสาบอกไป
โอ้ฮะสาวผู้ใดก่อน
เพื่อนวะ
พระเอกหมอลำทีมงานเขียบท
นะ
พี่สาวอะ
ไอ
ที่เก่าเวลาเดิมห้วย
สาวผู้สาวผู้สาวไอ้เจ้าน็อตนั่นก็ผู้หนึ่งแม่นบ่นั่น
ได้คือว่า
เนี่ย
คนละคนแม่นบ่
ละคน
เออมีสามสาวสี่สาวแม่นบ่อยู่นี่ โอ้ทีมงานนี่มีสี่สาวครับ ทีมงานเฮานี่บ่มีผู้สาว มีแต่ผู้บ่าวเนาะเปียว
ผู้บ่าวครับโสดครับโสดยกแก่งเลย
อ๋อ แต่โสดมีแต่หนมโสดครับ
ฮอดเท่าแก่กับสวดเด้อ
เฒ่าแก่ก็โสด
เท่าแก่กับสวดเด้อครับไอ้นี่
เฒ่าเฒ่าแก่ก็โสด
เนี่ย
อืมโสดสนิท
นั่งเมื่อกี้
เขาบ่ล้ม
กี้ปั๊บยืดอามสุดเนาะคือสิกระดกเนาะ
บ่อยู่แล้ว
เจ้าปีแล้วเทิงมือเทิงตีนละค่ำกระจกหน้าไว้
ปุงกี้รถเสียบดเขาบ่ล้มเลยครับปุงกี้รุ่นนี้เงียบเปียว
รถเป็นไรพี่
หมกสดใสนี่เต็มพอดีเนาะ
เต็มมือสดใสไปดิ
เต็มพอดี
เห็นพอดีครับ
ขนาดบุ้งยีใหญ่เนี่ย
เต็มพอดีเลย
ตะกี้อยู่ใกล้วัดนี่ตักดินแลนอยู่พุ่นสามตักเนาะเนาะสามตักเต็มสามตักเต็มสี่ตักสามสี่ตักนี่เรียนได้เลยครับผม
เชิญครับ เชิญครับ สาวสาวๆ
พระเจ้าว่ากล้ามาไกลเลยเฮีย
มามามาเร็วไม่ต้องอายครับ ไม่ต้องอาย เสียตากะฮักแขวแล้ว
เอาวะนี่คันบ่เอาผมไปซื้อปุงกี้ไม้ได้นี่
ฮะ เอาก็ยันละเฝ้าเร่งรัดข่อยหลายล่ะแม่เนาะ
เว้ย
ให้ค่อย
เราว่าคันซื้อเมื่อกี้ไหมอันนี้เราว่าเราสิไว้ทาน
ให้ค่อย เออ
มั่งปลาแล้ววะ
ไปงัดต่อ
งัดต่อ
อืม ให้ข่อยไปศึกษาเบิ่งราคาของของใหม่ก่อนข่อยซื้อไปไว้ถ้าเฮ็ด
เสียงยังดีคือว่า
อันเปลี่ยนไว้ถ้าไปเฮ็ดอันนั้น
ปวดข้อ
เปลี่ยนไว้ถ้าไปเฮ็ดปีกแม่นบ่ล่ะ
งานเลย
เราก็สิได้ไปซื้อปุ้งกี้ใหม่คือเก่าเด้เรามาใส่อันนั้น ไว้ถ้าใส่ขุด
มันเป็นตามันเป็นตาใส่อยู่บ่ปีกแค่นี้แหม่
ตัวนี้ใส่ปีกเฉพาะ
ฮะ
มันเป็นตาใส่อยู่ติ
เป็นตาใส่คือกัน
ใช่เพราะมันมีงานขุดนั่นอยู่เด้
ขุดย่ำขุดคลองขุดหยังอะใส่
แถวเขตบ้านนี่ก็ดินทรายหลายเด้ยามขูดมันจะขูดง่ายจะบ่ได้เกา
แต่ว่ามื้อใดเจอหิน
ดินทรายอยู่อันดินทรายอัน
มื้อใดเจอหินก้อนเสานี่
ไทยไดโนเสาร์เนาะ
มินี่เฮียเปียวมีคนมาส่งเขาครับผม
อืมมีแต่ผู้งามๆหวัดดีครับหวัดดีครับ
นี่
เห็นแต่
อาดไม่ขาไหม
เห็นแต่ในเห็นแต่ใน YouTube
มึงงามบ่เฮีย
อาดผู้งาม
เห็นแต่อยู่ใน YouTube ช่อง
อันนี้บ่แม่นแม่ค้า
เจแฟง
อันนี้ลูกสาวแม่ค้า
อืม นี่ลูกสาวไหมค่ะ
ก็แม่ค้าแหละ
อ๋อ
โอ้ยคือสามกล่องเยอะที่เนี่ย
บ่ท่านได้เป็นแม่อยู่นี่
มาหลายกล้องเลยบัดนี้เตี้ยจน
เออ
โอ้ยมันส่งเขาอยากไอละบัดนี้
ตื่นกล้องบ่อีหล่ะ ฮะน้องอิหยังก่อนน้องอิหยังก่อน
ไมมิ้น
ไมมิน
ค่ะ
สามินดัมซิ่ง
ทำอันนี้ทำเกี๊ยวมาให้นะนี่ คุณแม่น้องเขาเฮ็ดมาให้ตลอดจ้ะพวกหวานข้าวละซองพวกอาหาร
อืม โอ้คือดีแท้วะ
มาเฮียเปียวยับ
คือบ่ใหญ่คือบ่ใหญ่ไปบ้านย่างแหน่นี่แหม
เอาเฮียเปียวลุกหนึ่งสองสาม
หรืออยู่บ้านย่างไปส่งปะ
มันดูหวัง ไม่รู้จักหรอกบ้านยางคืออะไร
ฮะ ฮะ บ้านยางหลวงไปส่งไหม ส่งข้าวไหม
ไอ้วัดก็ได้แนว
เฮ้ย
ฮะ
อันนี้ก็ได้
อ๋อเสียโบดก็ได้เนาะ บ้านย่างหลวงไปส่งเลยเด้อ
มื่อนี้เฮียเปียวคือสิแซ่บเนาะ
สั่งคือกันล่ะ
ก๋วยเตี๋ยวสิว่าถุงละร้อยผมบอกให้มัน
มื่อนี้เฮียเปียว
ถุงละร้อยห้าสิบก็ให้
เอ
แม่นบ่โอ้
เออ
อ
เขาท่าละบาดนี่
ถุงละร้อยห้าสิบเลย
โอ้
ก๋วยเตี๋ยวถุงละร้อยห้าสิบส่งอ่อน
เนี่ยเงาก็ปอดแต่ว่าก็ปอดแต่ว่า
ถุงละพันห้าเอาไปครับ
เฮียเปียว
เนี่ย
อ่
เฮีย
เนี่ยเฮียเปียวบอก
าเฮียเปียวสปอร์ตก็
เฮียเฮียเปียวนี่พร้อมเปย์ทุกอย่าง
พันห้าก็ยอมจ่ายก็สั่น
เฮียเปียวพร้อมเปย์ทุกอย่างมันว่าเปีย
ไปไหม น้องมิ้นไปไหม
โอ้ก๋วยเตี๋ยวถุงพันหาเลยเนี่ยกินของแพงแท้
ไกลไป เออ
เออ
พิเศษนะแม่ค่ะ
ไกลไป
อ๋อพี่เศษ
งาม
เออ ไปไปไปกินข้าวค่ะ
เฮียเปียวบอกถุงละพันห้า
อ่ะ
ข้าวกล่อง
น้องมิ้นมานั่งนี่เร็วอีหลาเร็ว
เอ เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเก้าอี้เอาเอาเสียตานั่งหน่อย
ไปอีกที่เขานั่ง
อ๋อนั่งถ่ายรูปนำซื่อๆดอก
ที่ไหน
เอาเก้าอี้เสียนั่งอยู่หันไหม
นั่น โอ
อันนั้นเอาเอาเอาเนี่ยเอา
้ยถ่ายรูปกับน้องมิ้นครับได้เห็นแต่ในช่อง
บัตรศิวาบัตรศิวา
YouTube ของ
เอาเฮียไปเบิ่งไทยดูเพิ่นเนี่ย
อุ้ยแบตลาเบิดแหม
ได้เห็นแต่ในช่อง YouTube ของเจ๊แฟงครับ
บ่ไปอยู่นั่นใกล้ๆนั่นไป
นี่แหละ
ไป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 
โอ้งามงามครับพี่น้อง สาวน้องบัวลำพูนี่
อู้ไง
ปึ๊บเลย
มีแต่จังซี่แหละสาวน้องบัวลำพูนี่
นี่แรงสีเลย
ยังไม่เต็มนะคะนี่
เออ
เออสาววันย่าง
มาอีก
เดี๋ยวอีกบ่
เป็นไงสันสาววันย่าง
อีกผู้หนึ่งงามแห้งงาม้
เดี๋ยวอีก โอ
อื
ใหญ่
ยัง
ม
พร้อม
มีอีกเจ๊แฟง
เหลี่ยมมากมากคุณแล้ว
เอ็มซีไว้อีหยังใหญ่สั่นไรสดหมู่บ้าน
ได้คือวันคือวันน้อย
อะไรน้อย
คือว่าน้องเขาน้อย
ก็นี่แหละน้อย
โอ้ยบ่น้อยดอกวันนี้
เออ ยังเป็นเด็กอ้อๆอยู่อะ
มันหน่อยเหรอ
เอาแม่จ๋าเอาแม่
เอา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 ผมเห็นมือปืน
ยังเรียนอยู่ป่ะครับเนี่ย
น้องเขายังน้อยอยู่เห็นว่า
บอจ้าเรียนจ้บ
โอ ยเจ๊แฟงก็ได้
โอ้
อะไรอย่างนี้
ให้เฮียให้เฮียเราสอบถามแหน่จัก
อามินมานั่งตรงนี้ก็ได้
เอา
หน่อย
เอ้า
กระเพราหมู
หนูคือแทะพ่อมันนี่
ขอบคุณครับที่น้องเอากับข้าวมาส่งนะครับอืมทีมงาน
ข้าวแสนอร่อยครับวันนี้
ไอ้
นี่เปียวนะนี่เปียวเปียวเปียว
คือสิกินของแซ่บเรื่องน้องมันนี่เนาะ
แซ่บขนาดเลยจะไอเฮียบเปียวมาเนี่ย
เสียบเถอะเนาะมือนี่เนาะ หอกวงเมียบ้านพร้อมเด้อ
ครับผม ย่านอยู่
งานอยู่
ยอดเยอะ
บ่แมันมีเบอร์โทรนำอยู่บ่อยู่ใต้กล่องนี่
ไอ้
แน่
เงินน่ะ
ไอ้มาเรียนทางพี่เป็นหยังเงาไหม
ฮะ
อ่าส่วนลูกพี่ไปอยู่พี่เหรอค้รับผม
โอ ย สิมาแย่งงานเสียโบดบ่ทางนี่
อืม
ขออนุญาตเข้าพื้นที่นะครับวันนี้
เอามาเลย มาเลย
เมาเบิดเลยแล้วเขามาแล้ว
เออ
แม่นแม่นเอามือสุกหัวไว้ก็ว่าฟังเลย
เฮีย แม่
เอาใกล้เขามาแล้วเด้ล่ะมื้อวานนี่เขาโทรหาอยู่นั่นอยู่บ้านห้วยเลิกนี่
อืม
เอาละบาด
บ้านห้วยเลิกนี่
ละบาดนี่
ของไผน้อเนาะ
อ่าโอเคค่ะขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ
แม่ยานางโทรนำ แม่ยานางโทรหา
อ่า กินข้าวน้ำกันครับพี่น้องแซ่บๆครับ นี่แนวมาซุ่มเพิ่นนี่ซุปเปอร์ยาวมีแนวมาซุ่มเพิ่น
เนี่ยมาเนี่ย
กินแค่บ้านครับ
ไก่
เนี่ย
มาแข่งเขาแฉเสีย
กำลังจะกิน
ใกล้บ้าน ใกล้บ้านไหม
ไอ้หนาแรงครับ
แกปาอีดีบอก
ใกล้นานเลย
กำลังจะกิน
ใกล้บ้านอีหลีแม่นเอ่อ
ไปวัดมา
ร้านอยู่ข้างโคกนี่ไหมคือร้านผู้ใดที่ก้อนมาจากหน้องปลาขาวมาไหม
โอ้ โอ้โอ้พ่อแย่จะโดนเห็บท้อง
เออ
อุ้ย
เขาไปซื้อน้ำเหล้า
ร้านไหม
เขาไปซื้อน้ำเหล้าเอาแม่นเจ้าแม่นอันผู้อัน
เอา เพื่อใครเห็บท้องแม่
เหย้าซุปเปอร์ซิงมาพอนะ
ยาวสุดสิ
เขาไปซื้อน้ำเหล้าแล้ววะแม่นเจ้าว่าอันเหย้าซุปเปอร์ซิงมานะเอา
คนถามว่าไปยัง
ยาวซุปเปอร์ซิง
ผมซิงซุปเปอร์เหย้าครับ เออเออนั่นละมันว่า
ยาวซุปเปอร์ซิงโอ้เนี่ย
บอกโตดกัน
มองนั่งนี่ด้วยครับนี่
ครับผม
อ๋อ
คือสิอยากอยู่
ทางนี้บรรยากาศ
กินข้าวกินปลาเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ
สวัสดีพี่คิตตี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ข่อยบ่ทันเห็นเจ้ากินเขาวจักเทื่อ
ไหน
กินแต่ไก่แหม
เออเรามากินไก่เนาะ
อ๋อกินแล้ว นี่แหละกินแล้วกำลังว่าสิลดความอ้วนอยู่นี่
ที่แข่งกัน
สิแข่งกันลดความอ้วนกับเฮียเปลือยเท่านี้อืม
สวัสดีพี่สรยุทธ์นะคะ โอ้ย
ใส่สรยุทธ์ผู้ใด
มิ้นอันดูอันนี้สิ น้องมิ้นมีผัวระบอกว่าซาน
โอ้ยถามก็ถามตรง้โพด
โอ ไม่มีค่ะ น้องยังเป็นเด็กอยู่
เป็นเด็กจากปีก่อนเป็นเด็ก
ยี่สิบสองปี
ยี่สิบสองปี
รักไม่รักไม่กับรัก
ใช่หรือไม่มิ้น
นี่
จ้ะ
ยี่สิบสองปีบ่ปัจจุบันยังเรียนอยู่
จบแล้วจ้ะ
จบแล้ว
จบปวส
อ๋อ ปวส พร้อมแล้วที่จะมีครอบครัว
ยังจ้ะ
ฮะ
ยังสามสิบนั่นแหละไม่ใช่ไหม
สามสิบเลยวะ
สามสิบปีค่ะน้องถึงจะ
อืม
กันนั่นละ
หาครู
อืม
อืม
กระตัดคู่น่ะแล้วมาใช้ทางตัด
เห็นไหมเห็นน้องมินสวัสดีพี่พี่เกินไปคุณ
สามสิบปีเลย
เออ เห็นไหมช่างปอนพูดอะเกินไปคุณพูด น้องมิ้นอย่าไปซีเรียสจ้ะเขาอาจจะคุยหรือพูดไม่เก่งเนาะโอเค น้องมิ้นไม่ได้ซีเรียสค่ะ
จานออดลุยงานต่อครับ ในภาคบ่าย
สวัสดีค่ะ พี่กาย
ฝากตัดสินใจค่อย
อืม
สิได้เปลี่ยน ให้เวลาน้อยคึดทีเดียว
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวโทรเดี๋ยวมื้อแลงโทรเช็คเบิ่งตอนบ่ายนี่แหละ
ข่อยลองสมรรถนะแล้ว
ฮะ อืม
ข่อยลองสมรรถนะแล้ว
ว่าจะแลกเปลี่ยนกันครับ กับปุงกีสดใส อ่าปุงกีไงมาแลกปุงกีหน่อยครับ
ทีมงานทานข้าว
ผมอยากได้ปุงกีหน่อยไว้เถอะ เอาไปทำปีกข้าง งาน slope
เหี่ยวเปียวเต้นให้เบิ่งแหน่
อ่ะ โอเคครับคลิปนี้ก็พอไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่รับชมกัน
จะกลับบ้านแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปส่งเฮียเปียวต่อครับ
บ๊ายบายครับผม
เดี๋ยวจะค่ำครับ